ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກກໍກຳລັງຊິເດີນທາງກັບໄປທີ່ພັກນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນອກຈາກສະວ່າເຮົາຊິມີໂປຣແກຣມໄປທ່ຽວໃສຕໍ່ເນາະ. ນ້ອງຕຸກຢາກໄປວັດທາດໂພນເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໄປໄປທາງໃດເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຖາມຂໍ້ມູນຢູ່ທີ່ບ່ອນເຮົາເອົາລົດເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ວັດທາດໂພນໄປທາງໃດ. ແຕ່ວ່ານີ້ນ້ອງຕຸກຢູ່ທາງຫຼັງຂອງພະເຍີໆຢູ່ອັນຊຽງຂວາງເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເຫັນຢູ່ພຸ້ນ ເຫຼືອງໆພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ເປັນພະເຍີໆຢູ່ອັນຊຽງຂວາງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຈະຊູມໄດ້ໄໝ ໜ້າຈະຊູມບໍ່ໄດ້ເນາະ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳເນາະ. ດຽວນີ້ກໍກຳລັງຍ່າງລົງມາຈາກໄຫຫີນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຖ້າມີ ປົກກະຕິເພິ່ນຈະມີລົດຮັບສົ່ງເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່ານີ້ບໍ່ມີເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຍ່າງຂຶ້ນມາ ຍ່າງຂຶ້ນມາແລ້ວກໍຍ່າງລົງໄປເນາະ. ເຫັນແລ້ວບໍ່? ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ພະຢູ່ທາງຫຼັງ ພະເຍີໆທີ່ສຸດເນີຊຽງຂວາງເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ນ້ອງຕຸກກະຊິຍ່າງລົງໄປ ໄປເອົາລົດ ລົດເຮົາກໍເຊົ່າມາແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງເຊື່ອຄຸ້ມຄ່າເນາະ. ນ້ອງຕຸກອາດຈະໄປຊອກ ເນະ ຊອກບ່ອນທີ່ຈະໄປເຮັດພາສປອດເນາະທຸກຄົນ. ຄືບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກໃຜ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຈັກໃຜ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ທາງໄປອີກເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ນ້ອງຕຸກໜ້າຈະທ່ຽວສອງມື້ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ແລ້ວເຮົາກໍໄປປ່ຽນເອົາອັນນັ້ນມາເນາະທຸກຄົນ. ໄປກັນເລີຍ ຍ່າງໄປກັນເລີຍເນາະ. ຄືວິວບັນຍາກາດທຳມະຊາດ ຄືຢູ່ທາງຊຽງຂວາງໂຄດງາມເລີຍ ແລ້ວກໍມີທົ່ງພຽງ ມີເປັນເນີນນ້ອຍໆ <laughs> ແຕ່ບໍ່ພູບໍ່ຊັນຄືອັນຢູ່ບ້ານນ້ອງຕຸກເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ທົ່ງພຽງຫຼາຍຢູ່ ນີ້ ໄດ້ມາຊຽງຂວາງແລ້ວ ເອົາໄວ້ 4-5 ເດືອນ ຫຼືວ່າມີກຳລັງຊັບພຽງພໍກໍຢາກມາອີກເນາະທຸກຄົນ. ຄືພາວະນາໄວ້ ຄັ້ງນີ້ມາເປັນຄັ້ງແລກ ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປຂໍໄດ້ມາອີກຄັ້ງສອງຄັ້ງສາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທຸກຄົນ ມາຮອດລະ ມາຮອດລົດແລ້ວ ເຫຼືອລົດເຮົາຄົນດຽວເນາະ. ດຽວໄປກັນເລີຍ ໄປສົ່ງຄັນຮົ່ມ ໄປສົ່ງຄັນຮົ່ມ ແລ້ວກໍເອົາລົດຈັກ ແລ້ວກໍໄປເນາະທຸກຄົນ.
ฝนกัดจิตกเนาะทุกคนเนาะขอให้เฮาฮอดบ้านพักก่อนจึงตกเด้อไปทุกคนออกจากทุ่งไหหินไปเนาะทุกคนเนาะถ้าไปวัดธาตุพุนนี่ก็คืออีกขี่รถไปอีก30นาทีเนาะทุกคนเนาะลองเบิ่งไปเนาะเดี๋ยวเราก็เซารถมาแล้วขี่ให้คุ้มเนาะทุกคนเนาะไปกันเลย30นี่ก็ต้องประมาณขี่ไปอีกประมาณ30นาที30กิโลขี่ไปอีก30นาทีเนาะทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาฮอดบ้านลาดห่วงแล้วเนาะทุกคนเนาะบ้านลาดห่วงน้องตุ๊กจะไปวัดธาตุพุนเนาะทุกคนไม่รู้อยู่ไหนสอกบอนถามก่อนเด้อจะรู้สึกว่าฝนสิตกเด้แวะเสื้อน้ำมันทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กหลงทางเนาะ <laughs> คือสิน้องตุ๊กบ่ไปวัดธาตุพุนเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกน้องตุ๊กก็เลยขี่รถกลับคืนมาบ้านพักเนาะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้หาทางกลับบ้านพักบ่เจอเนาะ <laughs> นี่คือเหตุผลที่เฮาเซารถมาแล้วบ่ฮู้ทางเด้อทุกคนเด้อ แต่ก็ถ้าว่าเฮาเลาะแบบนี้นะเฮาน่าจะรู้ทางได้ทุกคน น้องตุ๊กเห็นแวบๆแล้วเนาะน้องตุ๊กนะ ถ้าว่าไปฮอดสี่แยกที่มี ธนาคาร หลายๆน้องตุ๊กฮู้แน่นอนเนาะนี่ <laughs> ต้องกลับวันเดอร์เนาะทุกคน สรุปแล้วคือน้องตุ๊กก็ขี่รถเลาะทั่วตัวเมืองเสียงขวางจ้า นี่น้องตุ๊กเห็นละเห็นจุดที่จะกลับแล้วเนาะทุกคน ถ้าว่าจื้ออันหอมอันโรงแรมเสียงขวางละแม่น ทุกคนน้องตุ๊กกลับมาฮอดอัน ที่พักแล้วเด้อคือฝนตกจ้า <laughs> ฝนตกอื่นเบิดเปียกเบิดเนาะทุกคนเนาะนี่ จะบ่ได้ถ่ายตอนนั้นทางมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าจับโทรศัพท์หรือว่าจับกล้องก็ค่อนข้างยากแด่ฝนตกเนาะน้องตุ๊กก็เลยขี่เลาะๆๆมาเปียกเบิดเทื่อสิมาฮอดอัน บ้านพักเนาะ นี่ ส่วนสิมาฮอดบ้านพักหั้นนะทุกคน คือเปียกหมดเลย <laughs> เปียกอื่นหมดเลยเนาะทุกคน คือหลงทางจักกี่หอบสัวสิฮอดบ้านพัก แล้วก็หลงทางจักกี่หอบสัวสิ ฮอดทงไหหินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ น้องตุ๊กบ่ได้ไปวัดธาตุพุนเพราะว่ามันไกลเนาะทุกคนเนาะขี่รถออกจากทงไหหินไปอีก30กิโลเมตรและอีกอย่างก็ฝนตกแด่น้องตุ๊กก็เลยขึ้นมากลับมาที่พักดีก่อนเนาะเพราะว่ามันไกลแด่แล้วมันก็ เปียกอะไร หลายอย่างหลายแนวเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แบบน้องตุ๊กไปแบบว่าน้องตุ๊กก็นุ่งเสื้อแขนสั้นไปน้องตุ๊กก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวไปหั้นนะเนาะเพราะว่าตอนไปหันฟ้าแดดแดดสุดท้ายแบบฟ้าฝนจ้า <laughs> แต่ว่านี่ก็คือแบบน้องตุ๊กอันเอามาอยู่เสื้อแขนยาวแต่ว่าน้องตุ๊กอัน น้องตุ๊กใส่กระเป๋าแล้วแบบมันอยู่หลุมๆพู้นน่ะน้องตุ๊กก็เลยว่าย่างออกไปมื้อเช้าก็เลยไปหารถได้แล้วก็จับสิ่งขี่รถสิ่งอยู่ ตัวเมืองเชียงขวางเลยเนาะ <laughs> คนเดียว <laughs> แล้วก็บ่ฮู้ทางอีกทุกคนนี่เป็นการมาเที่ยวครั้งคนเดียวครั้งแรกแต่ว่าภารกิจของเราที่ไปทุ่งไหหิน ไปฮอดทุ่งไหหินหั้นคือสำเร็จถึงแม้ว่าจะหลงทางไปได้ก็ เสียเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนาะแต่ก็เสียเวลาในการไปสอบหา รถเช่าเนาะคือน้องตุ๊กเช่ามานี่ราคาอยู่ มื้อละ100,000กีบเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าก็ค่อนข้างแพงนะน้องตุ๊กสำหรับน้องตุ๊กเลือกได้ว่าแต่ว่าสำหรับผู้อื่นหรือว่าอันเดินเนาะทุกคนคือถ้าว่า ถ้าว่าอัน FC ท่านเด้อยังมาเที่ยวเชียงขวางล่ะอยากต้องการมอเตอร์ไซค์เช่าก็สามารถเอาได้เนาะทุกคนเฮามีแต่เพียงเอาเอกสารของเฮาจำไว้เนาะจำไว้แล้วก็ไปเอารถมาขี่แล้วก็เพิ่นจะไล่ราคาเป็นมื้อเนาะทุกคนก็จะมี2-3คันรถจะมีรถเกียร์ออโต้แล้วก็มีรถเซอร์เล็กเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคือน้องตุ๊กไปเช่าหั้นคือเหลือคันสุดท้ายเนาะทุกคน <laughs> เหลือคันสุดท้ายน้องตุ๊กก็เลยได้เอาน้องตุ๊กว่าสิเช่า รถตุ๊กๆไปแต่เขาคิดหลายค่าเดินทางไปกลับเฉพาะไปทุ่งไหหินคือไปกลับมาหั้นนะมาที่พักนี่คือไล่เอา200,000เนาะก็ซ้ำกับน้องตุ๊กไปเช่ารถจักรมา2มื้อคือกันแต่ว่าเราต้องได้รักษาดีๆเนาะทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อมาเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กอยู่เชียงขวางนี่จะอยู่ได้กี่มื้อคือนี่น้องตุ๊กอะอยู่บ้านพักนี่มาได้3มื้อมื้อนี้แล้วเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กอาจจะโทรหาคนรู้จักของแม่พุทธเนาะให้พาไปแล่นเอกสารเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเนาะแล่นเอกสารตอนมื้ออื่นเช้าเนาะทุกคน ไปกันเลย บ๊ายบายไปก่อน